นะฮะ เตะหน้าเตะหน้าเตะหน้าเข่าต่ำเข่าต่ำเข่าต่ำเข่าสูงเข่าสูงเข่าเสร็จแล้วเราก็เตะหลังเตะหลัง แบบนี้ไปได้
ผสมไปเลย
ผสมไปเลยก็ได้นะฮะ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้ครับ ก็คิดแค่นี้
แดดมันไม่ลงตรงๆอะค่ะ
โอเค
จริงครับพี่
ไป อุ้ยช้าสิ สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับ Runner's Journey และ Run with ษะ
สวัสดีครับ
ให้สะสอนสอนวิ่งหน่อยดิ
สอนวิ่งนะพี่ ก็จริงๆแล้วผม
สอนสอนท่าดีกว่า
สอนท่านะพี่
อ่า
จริงๆผมเป็นคนที่วิ่งแบบ เรียกว่าอะไรพยายามวิ่งให้เป็นธรรมชาติที่สุด
อ่า
นะฮะก็คือเบสิกก็เราเน้นล้มตัวไปข้างหน้า นะ ถึงว่าเรายืนอยู่ แล้วเราก็ล้มตัวไปข้างหน้าแล้วก็วิ่ง แล้วเราก็ล้มตัว ส่วนร่างกายช่วงบนเนี่ยเรา พยายามคิดว่า สบายๆนะฮะ พยายามแบบอย่าไปเกร็งมาก แต่ว่าผมเป็นคนที่ชอบเอามือแบบลงต่ำนะ
อ่า
ผมชอบเพราะว่าผมรู้สึกแขนผมมันหนักผมก็เลย
อ่า
แต่ถ้ามันแอนไปมันก็มันต้าน
อ่ะขออีกทีครับหนึ่ง อ่าจะจะจะล้มตัวทำยังไง
อ๋อล้มตัว ก็คือ เรายืนตรงนะฮะยืนตรงแบบนี้แล้วก็
ครับ
เราก็เอนตัวไปด้านหน้า แล้วก็ไปร่างกายเรามันก็เหมือนจะลงไปข้างหน้าตลอดนะฮะ
ก็ปล่อยไปเรื่อยๆ
ใช่ก็ปล่อยไปเรื่อยๆใช่ฮะแล้วก็เตะขาเตะเท้าไปนะครับ
เหมือนเอาเท้าไปรับ
เอ่อคนคนเราเนี่ยเวลาวิ่งเนี่ยจะมีปัญหาตรงที่ว่า
อ๋อ
เราไป เราไป ลงเท้าหนัก
อืม
คือถ้าถ้าเราเคยแบบดูแบบคลิปของครูดินอะไรเงี้ยนะครับเราจะรู้ว่าเออเวลาเราวิ่งไปแล้วแบบเหมือนปลิวไป
อ่า
เหมือนปลิวไปเหมือนใบไม้นะครับอันนี้เป็นคำพูดที่ผมเนี่ยชอบมากแล้วก็ชอบอ่าคิดถึงนะฮะคำพูดของครูดินอยู่ตลอดครับ
คำว่าลงเท้าหนัก
ครับ
ยังไงฮะ
คือรองเท้าหนักก็คือเหมือนแบบ
อย่าลงเท้าหนัก
อย่าลงเท้าหนัก
อ่าโอเคลองลองทำให้ดูหน่อยไหม
ใช่ ใช่ฮะก็คือเราเราก็ พอเราล้มไปแล้วเราก็ ไปแล้วพอเราแตะนิดนึงให้เรารีบรีบของผมเนี่ยคือจะเป็นแบบแตะยกครับ
ไหนลอง
แตะยก สมมติเราวิ่ง เราก็ ยกยกยกแตะไป
อืม โอเค
ซึ่งเราจะสามารถควบคุม cadence นะครับก็คือรอบขาเนี่ยได้ดี
ษะรอบขาเท่าไหร่อ่ะ
โอ้รอบขาผมร้อยแปดสิบห้าร้อยเก้าสิบครับประมาณนี้เลย
อืม โอเคจะมีคำแนะนำหรือแนะนำท่าสำหรับดริลให้ให้วิ่งแบบได้ประหยัดพลังงานไหมมี
คือผมผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ได้ดิวแบบเป็นแบบเป็นท่าทางที่เฉพาะมากนะฮะ
ครับ
ก็คือเหมือนปกติของคนทั่วไปนะครับของนักวิ่งทั่วไปก็คือเตะหน้าใช่ไหมครับเข่าสูงเข่าต่ำเตะหลังก็คือปกติเราทำเราทำอยู่ในท่าเดียวกันเลยก็ได้นะครับ
โอเค
เดี๋ยวสมมุติว่าเราเราเตะหน้าก่อนนะ ฮะ เตะหน้าเตะหน้าเตะหน้าเข่าต่ำเข่าต่ำเข่าต่ำเข่าสูงเข่าสูงเข่าเสร็จแล้วเราก็เตะหลังเตะหลัง แบบนี้ไปได้
ผสมไปเลย
ผสมไปเลยก็ได้นะฮะเพียงแต่ว่า
เอ่อกี่กี่กี่
ถ้าเราถ้าเราชำนาญแล้วเราก็ทำตอนเราวอร์มได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ยังไม่ชำนาญเราแยกทำเราแยกทำเป็นอันๆไป มันจะทำให้ทักษะของการวิ่งของเราเนี่ยมันดีขึ้น หน้าเตะหน้าเตะหน้าเข่าต่ำเข่าต่ำเข่าต่ำเข่าสูงเข่า เสร็จแล้วเราก็
สมมติพี่มาสวนรถไฟปุ๊บพี่ก็เอาเนี่ย
อ่า
เริ่มเริ่มต้นด้วย
เริ่มเตะหน้าก่อนเตะหน้า
เตะหน้าก่อน
เตะหน้า เตะหน้าก็โฟกัสที่ปลายเท้านะครับ โอเค ช้าๆก่อนก็ได้
นานแค่ไหน
จริงๆปกติก็ร้อยเมตรครับร้อยเมตรใช่แล้วก็แล้วก็จับ
ร้อยเมตรอ่าไปเรื่อยๆแล้วก็จ็อก
เข่าสูง
เข่าสูง
เข่าสูงแล้วก็โฟกัสที่ปลายเท้าคือท่าพวกนี้มันจะดีตรงที่ว่าจะทำให้ฟอร์มเรามันดีขึ้นนะฮะแล้วก็เข่าต่ำ
โฟกัส เข่าตามโฟกัสปลายเท้าเหมือนกันปะ
ใช่ครับ เสร็จแล้วก็
อ่า
เตะหลังนะ
เตะหลัง
ครับ
รวมกันเลย
ลงไปเลย
รวมกันเลยก็คือกลายเป็นท่าวิ่ง
ใช่ครับก็สุดท้ายก็คือเป็นท่าวิ่งเราก็จะวิ่ง
อืม เข่าสูง โอเค
เมื่อกี้พี่หนุ่มถามว่าเคล็ดลับในการทำรอบขาสูง
อืม
วิธีการทำรอบขาสูงนะครับง่ายมาก คือเราวิ่งโซนต่ำ โซนสอง
อืม
รอบขาสูงแต่ว่าต้องมีอุปกรณ์นะฮะ ถ้าเกิดว่าคนที่มีนาฬิกาที่วัดได้ก็จะรู้ cadence ขึ้นว่าเออเกเท่าไหร่แล้วนะฮะ
อืม
ถ้าใครที่มีสายคาดของ Garmin อย่าง Garmin เอช ไอ เอ็ม Pro ก็จะ รู้ว่า โอเคตอนนี้เรา cadence เท่าไหร่มันจะแม่นกว่าประมาณหนึ่งนะ
อืมอืม
เวลาเราเวลาเราวิ่งไปให้เรา ทำวิ่งการวิ่งที่รอบขาสูงสูง
อืม
สูงสูงคือสูงกว่านั้นอีกสูงกว่าที่เราต้องการ เช่นสมมติว่าเราต้องการที่ร้อยแปดสิบห้า
สูง
ร้อยเก้าสิบ เราวิ่งที่สองร้อยเลย
อ๋อเหรอ
ใช่มันจะท่ามันจะแปลกพี่สมมติเราวิ่งที่สองร้อยมันจะเป็น
อันนี้สองร้อยเหรอ
สมมติว่าประมาณนี้
ก็ซอยถูกไหม
ใช่แต่ว่าให้มันเป็นท่าวิ่ง
ให้เป็นท่าวิ่งแต่
ให้เป็นท่าวิ่ง
อ๋อ ก็คือไม่ต้องก้าวยาวเพื่อมันจะได้
ใช่เพื่อให้มันได้ความรอบความเร็วนะเดี๋ยวผมจะลองดู มันจะเร็วมากนะสองร้อยอ่ะ อ่ะตรงว่าประมาณนี้นะ
เออ
แต่ว่าคุมคุมโซนให้ต่ำคุมโซนให้ต่ำไม่เนี่ย
ไม่ให้เหนื่อย
เพื่ออะไรนะครับ เวลาที่เราคุมโซนต่ำๆแล้วรอบขาสูงๆเนี่ยมันจะทำให้ จิตใจเราสมองเราเนี่ยมันจำได้ มันจำได้มากกว่า
อ๋อ
เราจะโฟกัสที่ขาได้มากกว่าถ้าเราเหนื่อยหรืออะไรเงี้ยมันจะ มันจะมีปัญหาทันทีเลย ถ้าเราเร็วไปแล้วเราทำรอบขาสูงๆมันก็จะร่างกายมันก็จะเหมือนกับมัน
อืม
เขาเรียกว่าเราอย่าเปิดศึกหลายด้าน ถ้าคำพูดของอาจารย์กิต
อ๋อ
เวลาฝึกก็เหมือนกันเราอย่าเปิดศึกหลายด้านเราฝึกทีละอย่างนะ
โฟกัส
ใช่โฟกัสเราโฟกัสที่รอบขาสูงๆง่ายๆเลยแค่นี้
อืม
อยากทำอะไรอยากวิ่งเร็วนะอยากวิ่งเร็วก็ฝึกวิ่งเร็ว
อืม
อยากฝึกวิ่งรอบขาสูงก็ฝึกวิ่งรอบขาสูงนะครับ ใช่ไหมอยากฝึกวิ่งไกล
อ่า
คุณก็ต้องฝึกวิ่งไกล
อืม
ถ้าคุณจะไปมาราธอนคุณก็ต้องฝึกวิ่งมาราธอน
อืม
ถ้าคุณอยาก sub สามมาราธอนคุณก็ต้องฝึกที่ความเร็ว sub สามมาราธอนแล้วก็จะต้องฝึกวิ่งสามชั่วโมงให้ได้ บ่อยๆเข้าใจเข้าใจทั้งเรื่องของเวลาในการวิ่งสามชั่วโมงแล้วก็เข้าใจทั้งเรื่องระยะทางสี่สิบสองที่ต้อง
อืม อืม
cover แล้วก็เข้าใจความเร็วที่จะต้องวิ่งแค่นี้คือ
อืม
basic
อืม
แล้วการวิ่งจริงๆมันคือการ เคลื่อนตัวไปข้างหน้า
อืม
มีแค่สองอย่างหนึ่ง ระยะก้าวสอง ก็คือ
รอบ
รอบขา
อ๋อ
ถูกต้องครับ
หาหาตรงนั้นให้เหมาะกับความความเหนื่อยเราที่ลงตัว
ใช่ครับพี่
อ่า
เดี๋ยวนะ คือ การที่มันมีโค้ชคนหนึ่งเคยสอนผมคือไม่ได้สอนผมหรอกเขาก็ เป็น youtuber นะเคยพูดแต่ผมจำไม่ได้ว่าที่ไหนนะ ถ้าเจอเดี๋ยวจะบอกนะครับ <laughs> คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณเพิ่มระยะก้าวนะฮะเวลาวิ่งเนี่ยมันจะเหนื่อย
<chuckles>
กว่าการเพิ่มรอบขา
อ๋อ
การเพิ่มรอบขาเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นโดยภาพรวม สิบหกเปอร์เซ็นต์
อ๋อ แล้วรอบขาที่เหมาะสมของแต่ละคนมันต้องดูอะไรอ่ะ
รอบขาที่เหมาะสมเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ว่าเป็นเขาเรียกว่า magic number อยู่นะ magic number ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบ พี่หนุ่มอาจจะเคยได้ยินนะ
อืม อืม
รอบขาจะต้องหนึ่งร้อยแปดสิบนะแต่ว่าอันนั้นอ่ะมันคือ
อืม
magic number ที่มันก็เหมือนกับการที่เราพูดเรื่อง บี เอ็ม ไอ หรือพูดเรื่องแบบตัวเลขอะไรที่มันเป็น average ภาพรวม
กลาง
กลางๆแต่มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ น้องบิ๊ก น้องบิ๊กเนี่ยอินนุ่มเนี่ย เขาวิ่งสองร้อย ร้อยเก้าสิบ สองร้อยขาเขาไม่ต้องยกสูง
ๆอืม
เขารอบขาเร็วเขาไม่ต้องก้าวเยอะ
อืม
อ่าทำไมอ่ะมันได้เปรียบเยอะนะพี่ถ้าเกิดว่าเรารอบขาเร็ว
สไตล์เอเชีย
ใช่ครับสไตล์เอเชียควรที่จะมาโฟกัสเรื่องของรอบขาผมพูดบ่อยมากเลยเรื่องนี้คือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่รอบขาช้าอยู่
อืมอืม อืม
เนี่ยแหละเป็นจุดที่คุณจะต้องฝึกก่อน
อันนี้พี่พี่ไม่แน่ใจนะคือส่วนตัวพี่จะไม่ได้ดูนาฬิกาเรื่องรอบขาพี่จะฟังเพลง
อ่ะ
ที่มันเป็น
beat
ร้อยแปดสิบห้าบีอ่า beat per minute
beat อ่า beat per minute
บางทีพี่ก็ร้อยแปดสิบบางทีพี่ร้อยแปดห้า
ครับ
อันนี้ได้ไหม
ได้พี่อันนี้ก็เป็นวิธีการที่ใช้ metronome เนาะก็คือง่ายง่ายที่สุดนะฮะเป็นวิธีที่แบบสมมุติว่าคนที่ไม่ชินกับการคิดหรือว่าการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรการควบคุมร่างกายจะมีปัญหาเออโอเคเราเป็นคนที่มีทักษะในการวิ่งสูงเราวิ่งมาตั้งแต่เด็กๆเรารู้ว่า
อืม
เออก็ใช่สิคุณสาวิ่งมาตั้งนานแล้ววิ่งสองร้อยได้เลยวิ่งร้อยเก้าสิบได้เลยรอบขามันสั่งได้เลยแต่สำหรับคนที่ไม่ได้นะครับคนที่วิ่งไม่ได้เราก็ใช้แบบพี่หนุ่มก็คือเรามี
อืม อืม อืมอืม
metronome metronome หรือเป็นเพลงนะ metronome ก็คือตั้งในนาฬิกาเป็นแอปพลิเคชันบางทีติ๊ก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 ได้เหมือนกันหรือเป็นเพลง
ได้เหมือนกัน
อี ดี เอ็ม เป็นเพลงอะไรที่เราเลือกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเออวิ่งไปตามจังหวะรอบขาตามจังหวะรอบขาเพลงร้อยเก้าสิบร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม ตามแบบเพลง
ซึ่งถ้าเกิดว่าจะฝึกโซนสองรอบขาสูงๆก็ สองร้อยแนะนำสองร้อย
ก็คือแนะนำว่าฝึกโซนให้อยู่ในโซนสองแต่
ร้อยเก้าสิบสองร้อย ใช่แล้วก็ต้องอยู่ในโซนต่ำใช่แนะนำเลย
รอบขาสองร้อยนี่คือแนะนำเลย โอ้โอเคน่าสนใจเดี๋ยว
ถ้ามันจะแปลก ถ้ามันจะแปลกๆหรืออะไรก็ตาม
อ่าอ่า
อย่าอย่าให้แปลกมากคืออย่าให้จนแบบ
อ่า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 
นึกออกไหมพี่
อ่าอ่าอ่า
เราก็ยังพยายามควบคุมว่าเอ้ยมันยังเป็นท่าวิ่งเรานะ
อาจจะร้อยแปดสิบก่อนไหมหรือค่อยๆไต่
อ่าสำหรับสำหรับคนที่ร้อยเจ็ดสิบร้อยหกสิบเนี่ยก็ควรไปร้อยแปดสิบก่อน
อ่า
หรือถ้าเป็นไปได้ทำได้ก็ไปได้เลย
ลองดู
ลองดูหักดิบ
โอเค
หักดิบไปเลยเพราะว่ามันไม่อันตรายครับมันไม่อันตรายนะฮะการฝึก
เพราะมันโซนสองไง
ใช่โซนสองรอบขาสูงไม่อันตรายนะครับก็ไปเลย
อืม ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆเลยนะ basic ทีนี้
ๆโอเค
สุดยอดเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เข่าสูง ตาม เอะลางรวมกันเลย รวมกันเลยก็คือกลายเป็นท่าวิ่ง ใช่ครับ